Watch out for grenades.
อ่ะเดินเดินอยู่ล่วง
Wait for me to reload.
อ่ะ
I'm in trouble. Enemy hit.
โอ้ยว้าวอีกแล้ว ตอนเนี้ยไอ้ที่รองเมาส์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่รองเมาส์มันแผ่นด้านล่างมันเป็นสีดำๆใช่ไหม
Reloading.
แล้ววางไว้บนโต๊ะกินข้าวไม่ใช่โต๊ะกินข้าวหรอกมันเป็นโต๊ะวางนั่งเฉยๆโต๊ะญี่ปุ่นน่ะแหละ แล้วทีนี้ มันติดกับด้านล่างโต๊ะ แผ่นมันติดกับโต๊ะไว้ มันละเหมือนมันละลายอะติดกับโต๊ะ เออ
It was a good run, team.
เศร้าเลย เลื่อนทีก็บุ่มที
It was a good run, team.
เศร้าอะยิงแล้วเดียวไม่ตายกว่าจะยิงโดนแต่ละนัด ไม่ถนัดคูณสอง ไม่ถนัดอะไรตดมาใส่อะ
Wait for me to reload. Enemy hit. Wait for me to reload.
โอ้ย
Enemy here. Enemy spotted.
โอ้โห ก็ค่า20 27 28ตัว
It was a good run, team. Enemy hit. It was a good run, team.
ไปใส่คูณ8เอาเลย
Reloading. Get lost or get killed.
ฮะ
It was a good run, team.
โอ้ยลูกซอง
Reloading.
เฮ้ย ยิงอัดตรงหน้าอย่างงี้ยังไม่ตาย ทำจากอะไรวะ
Enemy hit!
The fuck?
Enemy here.
เอ้า เน็ตตึง ยังไก่หายนี่
Enemy hit.
อู้เข้าหัว
Subjugate yourself to the power of ice.
เพื่อนมันจะชนะแล้วอ่ะ ทำอะไรหน่อยดิฟิล
Enemy here.
ฉันรู้นายทำได้เพื่อน
Taking fire! Protection barrier up and running.
Enemy hit.
โอ้แย่จังเลย <laughs> ถึงยึดจุดถึงขา <laughs> นายมันแน่นายมันแน่มาตลอดอีก8 คิว มามากดออกมา นายมันแน่นายมันแน่มาตลอดอยู่แล้ว อืม อื้อหือ
Enemy hit!
มันเปลี่ยนปืนวะ
Enemy spotted! Enemy nearby.
Reloading.
เอาเลยโซโซ่ ขอฆ่าตัวตายแป๊บจะเปลี่ยนปืน ฉันรู้นายทำได้นายแบกได้ แข็งแกร่งเข้าไว้
Wait for me to reload. Come to my defense.
ใคร
I swore.
ใครเล่นหลานวะ หลังเข้า
Enemy here.
เอ้ยแตก
Enemy hit!
หึ
It was a good run, team.
Enemy spotted!
It was a good run, team.
เกิดมาเพื่อยึดเลย
Taking fire.
Protection barrier up and running.
เอาเหี้ยการผิดด้าน
Wiped out. Pathetic.
มันผิดพลาดทางเทคนิคว่ะ
We're under attack.
Enemy spotted!
Bullseye.
Enemy hit!
โอ้โหยิงไม่ตาย
Wait for me to reload. Enemy hit.
Taking hits!
โอ้ยชักกระสุน
Lost or get killed.
ไม่ทัน ผมไม่ถนัดเท่าไหร่
Wait for
ทำไมอยู่ข้างในคนเดียววะ
Wait for me to reload.
Protection barrier up and running.
ตรงนี้ เอ้าไปนู่นแล้วเหรอเพิ่งวางนี่เองโล่เอง
Bullseye. Enemy hit. Get lost or get killed.
ใจเย็นใจเย็น โอ้ย มันก็ไม่โดนเลยอ่ะโดนนัดเดียวเอง
Taking hits!
กูก็ <laughs> เสียงมึงกระลาด โอ้ยตาย เฮ้ย
Enemy spotted!
ยิงจ่อๆนัดเดียวไม่ตาย มันต้องยิงโดนตรงไหนหน้าอกเหรอ
Wait for me to reload.
เอ๊ะ โดนไฟเผาตาย ไม่เป็นไรก็แตกตามกำแพงไปแล้วกัน
Enemy. It was a good run, team.
ก็แตกตามกำแพงไปแล้ว เอา15คิวกูจะได้เปลี่ยนปืน
Enemy hit!
โอ้ย
Loading. Enemy here.
It was a good run, team.
ใช่มันแปลก
Enemy here.
ๆฮะ ไม่เอาให้กูยึดแล้วกูยังตัวเองไม่รอดเลยเนี่ย
Enemy here. It was a good run, team.
โอ้โห005 วิ
Yeah, that.
ไว้ประสาทสัมผัสช้าไป ขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียว
Wait for me to reload.
Enemy hit!
สวย
Protection barrier up and running.
Enemy here.
จริงดินั่นเดียวไม่ตาย
Enemy here.
Taking fire!
สวย
Subjugate yourself to the power. Wait for me to
Enemy spotted!
Get lost or get killed.
ค่ารวมเยอะกว่า
Take hits!
It was a good run, team.
โอ้ย เอาว่าจะเศร้านิดนึงนะ
Get lost or get killed.
โอ้ยมันอยู่กันทุกที่เลย
Enemy here. It was a good run, team.
เอ้า มองไม่เห็น แต่มันชนะนะ
We're under attack.
นายคิดไปเอง นะนาย ไอ้อะไรใครได้ยิน ฮะ
มึงยึดแค่12วิริว กูยึด2 นาที
ขอ
อันนี้มันแทบไม่อยู่ข้างในเลยนี่หว่า
โทษได้ปะล่ะ
ได้เพื่อนให้อภัย
อ้าวโอเคขอบคุณครับ ไอ้อะไรใครได้ยิน
แต่อย่าให้มีครั้งที่สอง
ฮะ
มึงยึดแค่12วิริว
เออเสียงเขา โอเค เล่นอะไรต่อ ไปนี่ได้ไหม
อัพ
Squad Fight หรือ Battle Royale ดีวะ
สคอตไฟเหรอ อืมให้แนะนำปะล่ะ
นะฮะ
Battle Royale
ติดเชื้อมาจากไอ้แอมแล้วสินะ
ก็สควอตไฟมันง่ายอะ
มันง่ายจริง การสังหาร7 เอ้ย30คนด้วยระยะ25เมตร
กลาเป็นคูณ6หรือคูณ8ดีคูณ8กูใช้ไม่ค่อยเก่งกูรู้สึกว่าใช้คูณ6ยิงมันแม่นกว่า
เหรอน่าจะคูณ6
คูณ6 แล้วกัน
โอเค
แต่พอใช้คูณ6แล้วแขกดูกูมันทรงแปลกๆว่ะใช้คูณ8อะดีละ
ให้กดแล้วบอกนะ
รูปลักษณ์ความเท่มันสำคัญมาเลย
ไปเอ๊ะ
Let's go เอ้ย MCX เวลอะไรเนี่ย21ค่อยๆอัพเวลไปแล้วกันเดี๋ยวเกมนี้ MCX กับ M700 เอ้ย MCX กับกาลาเออ ไม่มีคนแตะ MCX เลยเนาะช่วงนี้ หลังจากมาใหม่อะกระแสมาใหม่หมดไปแล้วอะ MCX ก็หายไปเลยอะ
มันไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นวะ